EP 2สวัสดี EP 2ด้วยนะฮะแล้วตอนนี้เราไป เติมน้ำมันสักหน่อยก่อน <coughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ววิ่งมาแล้วนะฮะ ไม่เสียเวลา พอดีแล้วกลัวลูกน้องก็จะ ออกงานเสร็จอะไรเสร็จก็ พอดีเราไปพอดีนั่นแหละนะครับเพราะกำลังออกงานนะออกงานยังได้ไม่ครบเลยนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องรีบนะครับ เราก็ไปเติมน้ำมันสักก่อน ก็พอดีไปถึงนะฮะไปถึงเขาก็เสร็จพอดีแหละ มีทางเข้าวัดสมานนะครับ ไฟแดงๆ เสียอย่างเดียวยูเทิร์นไกลจัง นะครับปั๊มอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามเองอะแต่ว่ามันไม่มีทางออกไง นะเราต้องไปนู่นไปยูเทิร์นใต้สะพานนู่นนะโอ้ยเป็นตะคักตะแน่หลาย เสียเวลา นะครับปั๊มอยู่ตรงข้ามนะแต่เรา ใกล้ๆนั่นแหละแต่ที่นี่ว่าทางออกนะทางออกมันไม่ได้ มันเลยหน้าปั๊มไปนิดเดียวอ่ะมันเลยหน้าปั๊มไปอ่ะ มัน <laughs> เราก็เลยต้องมายูเทิร์นตรงเนี้ย แทนที่เราจะ ยูเทิร์นตรงไฟแดงเมื่อกี้น่ะ ได้เลยใช่ป่ะ เพราะปั๊มอยู่ตรงข้ามกับไฟแดงเมื่อกี้นี่แหละนะฮะแต่ว่าทางออกมันอยู่นู้นนะฮะ ทางออก กับปั๊มไม่ตรงกันนะฮะมันเยื้องกันนิดเดียว <laughs> อย่างเยื้องกันนิดเดียว นะเราเลยต้องมายูเทิร์นเนี่ยแหละ โอ้ยจริงๆเลย เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะฮะทางออก นะฮะถ้าเราอยู่เทิร์นตรงไฟแดงกันอ่ะ เรายูเทิร์นมามันก็ได้แล้วใช่ป่ะ มันทีนี้ว่าทางออกของถนนนะฮะมันเยื้อง เพราะว่าปั๊มอยู่ฝั่งนี้ใช่ป่ะในฝั่งที่เราวิ่งเนี่ยนะฮะแต่ถนนมันอยู่เลนในด้วยใช่ป่ะ แต่ทางออกเขามันอยู่ ทางออกของเขามันเลยหน้าปั๊มไปนิดนึงอ่ะ เราจะ เนี่ยที่แรกเราจะยูเทิร์นตรงไฟแดงนี่แหละแล้วก็วิ่งมานิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับปั๊มอ่ะ นะฮะแต่ทางออกของ <laughs> ถนนเขามันเลยหน้าปั๊มนะมันเยื้องกันนิดเดียวนะมันเยื้องกันแบบ เป็นวาเนาะแล้วทีนี้รถเรามันไอ้นี่ไม่ได้เลย เราต้องไปยูเทิร์นกลับมาอีกก็ เสียเวลาแม่จะ ทางออกมันน่าจะตรงนี้เนี่ยก่อนถึงปั๊มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่เลยปั๊มได้ก็เลยปั๊มไปไกลๆไปเลยเลยปั๊มนิดเดียวอ่ะ <laughs> เลยครับ เนี่ยปั๊มอยู่แค่นี้เองอ่ะนะแต่เราไปยูเทิร์นสักไกลเลยอ่ะเพราะทางยูเทิร์นมันอยู่นู่นเนาะ เขาบอกให้เติมน้ำมันที่ปั๊มนะ เติมก็เติมนะครับ โอเค เดี๋ยวเติมมันก่อน จะเปลี่ยน เนี่ยฮะทางเนี่ยเห็นไหมทางออกอยู่แค่นี้เองเนี่ยอยู่ตรงหน้าปั๊มพอดีเราออกต้องออกมาเนี่ย ผมว่าโอ้ยเนาะทางออกเนาะแล้วทางเข้ามีทางเดียวอีก แต่ไงก็ต้องไปติดไฟแดงนู้นแหละ ไฟแดงหน้าค่ายอ่ะ ทีนี้ก็ไม่มีแล้วทางนะฮะทาง มีทางเข้าไม่มีแล้วมีแต่ทางออกอย่างเดียวนะครับเข้าเนี่ยทีนี้นะครับ <coughs> โอ้ยทุกไม้ ต้องรีบไปก่อนนะเพราะงั้นเดี๋ยวเพราะว่า คนงานนะฮะคนงานพนักงานซักผ้านะฮะทำงานรายวันนะครับผมเนาะ เนี่ยแต่ ทำงานรายวัน9 โมงก็จะกลับบ้านละ10 โมงก็จะกลับบ้านละ นะฮะพูดสบายจัง ของเราไปก็พอดีนั่นแหละนะครับ พนักงานก็ออกงานเสร็จพอดีครบจำนวนนะครับ น่าจะไปส่งที่บางค้านะคิดว่านะ ที่ว่ารองานอยู่นะครับเพราะงานมันขาด รีบก่อนนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเท่าแก่ก็จะพิโรธเอา เท่าแก่ก็ชอบพิโรธนะพิโรธง่าย <laughs> พิโรธง่ายนะเท่าแก่ก็พิโรธ แหมระยะทางก็ไม่ได้ใกล้ๆนะฮะ ต้องวนนู้นวนนี้ไปนู่นไปนี่มันแหมมันก็ต้องเป็นเรื่องปกตินะ <coughs> บารมี โสธรนะฮะชื่อสะพานนี้นะสะพานสร้างใหม่ ชื่อสะพานสร้างใหม่นะข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับผมเนาะ สายนอกนะฮะเส้นสายนอกนะครับสายไปปราจีนสายไป นั่นแหละอรัญนะครับผมเนาะ สายไปพนมสารคามนะครับ เดี๋ยวหาทางออกก่อนเราเดี๋ยวมันหาทางออกไม่ได้ แถวนี้ก็มีแต่ทางงูละขึ้นไปในตลาดเลยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาก็จะ อย่าหลงก็แล้วกันนะฮะอย่าหลง ขนาดผมเองวิ่งบางทีผมยังหลงเลย เอ้าทางออกเอาตรงนี้มันมีอยู่นี่นะเอ้าทางออก <laughs> เอ้าไม่มี โดนเลยเข้าตลาดแล้วนะ เราจะหาทางออกหาไม่มีเฉยตันตึ๊บ ตันเลย เนี่ยหลายคนมากที่ผมเห็นนะเขาจะมาหลงตรงทางแยกนี้แหละทางแยกนี้จะขึ้นไปในตลาดเนาะ มันเป็นทางขนานทางแยก นะครับแยกอีกแยกหนึ่งขึ้นไปในตลาดนะฮะ อีกแยกนี้ก็คือไปทาง บางปะกงนะครับ <laughs> ผมก็ยัง ขณะผมวิ่งประจำบางทีผมยังนะฮะวิ่งเออเหลอเลยคิดดูดินะครับว่าเออเหลอวะ <laughs> อ่ะ EP 2ก็สำนี่เนาะ นะฮะขอบคุณมากจ้ะ